อันนี้ลูกจิ๋วนี่ น่ารักนะ เดี๋ยวเราจะสลับสลับสลับลูกจิ๋วนะ
ใหญ่ ใหญ่กับเล็ก
เดี๋ยวจะลองโฟยูนะ เราจะให้โฟยูทำแล้วเราจะเรียกเก็บบิลนะ ดูซิว่า โฟยูจะทำเสร็จก่อนหรือ คนมาเก็บบิลจ่ายตังค์เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะจ่ายเลยมีตังค์ทอนด้วยนะ จ่ายตังค์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาเอาตังค์มาทอน
โอ้
แล้วไปดูนะโอเคเดี๋ยวเราสับมั่วกันตอนนี้สับมั่วกัน ปล่อยให้มั่วไปเลยนะ ทำบนโต๊ะนะ นี่สับซ้ายขวาซ้ายขวา นะ มั่วไปเลย เอาจนถึงเขาทอนตังค์เลยนะ นี่พอแล้วมั้งนี่ก็ยุ่งมั่วแล้วเนี่ย หกหกสีนะหกด้านเลยนะ
อันนี้เล็กจัง
ลูกเล็กเนี่ยเดี๋ยวดูนะ
ดูดิดูดิ
เอายังเอาเลยพร้อมยัง
เล็กมากเลยอ่ะ
อ่าทำให้เห็นด้วยนะ
ฮะอ๋อทำให้เห็นเลยใช่ไหม
อ่าอ่าป้าย อ่ะ เรียกเก็บบิลนะ จ่ายเขาทอนด้วยนะ เสร็จแล้ววะ
เล็กเล็กจิ๋วจริง
มีบิงชูด้วย สามร้อยยี่สิบเอ็ดบาท ไปแล้วไปแล้วไปเอาตังค์ทอนไปเอาตังค์ทอน
ไม่ทัน ยังไงก็ไม่ทัน
เอาไม่เป็นไรไม่ทันก็ไม่เป็นไรลองดูลองดูเฉยๆ
จะทำกันเร็วเกินไปเปล่า
อันนี้คือ
เออเขาเร็วมากเลยร้านนี้เขาเก็บตังค์เร็วมากเลยเขามี
ฮะ
อ้าวถึงไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยว อันนี้ไม่เป็นไรรอได้
ทำไปก่อนทำไปก่อน
เอา ลูกมันเล็กน่ารักดี
น่ารักดูดิแค่ปลายนิ้วเองอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักมันก็ลื่นอ่ะ
ลูกเล็กแค่ปลายนิ้ว
แล้วก็เกือบเป็นจริงแล้วนะดูดิเริ่มเรียงเป็นสีแล้ว
พี่เต้บอกว่าได้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักเชียวเล็กมาก
นะตังทอนมาแล้วอ่าไม่เป็นไร อ่าทำต่อไปไม่เป็นไรทำต่อไปแล้วเราดูเวลาในคลิปแล้วกันเนาะ ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ถือว่าเก่ง ก็เกือบแล้วเนี่ยดูท่าทาง
ดีนะเนี่ยที่เล็บสะอาด
นะ เออมือนิ้วสวยนะ
ดีที่นิ้วสวย ไม่มีขี้มือไม่มีขี้เล็บ
ดีนะเล่นอย่างเงี้ยคือได้ฝึกฝึกนิ้วนะ ฝึกนิ้วแบบว่านะฝึกบริหารนิ้วไปในตัว
แปลกเนาะมันจะต้องทำไม่ให้ทุกด้านมัน
ใช่มันทำมันมันทำพร้อมกันทุกด้านเลยนะ
ปนกันนะ เออ
ดูดิเห็นไหม มันไม่ใช่ว่าง่ายๆไม่ใช่เหมือนสีเดียวนะมาหลบทางนู้นหลบทางนี้อันนี้มันหมุนพร้อมกันทุกด้านนะ
มันยังไงวะเนี่ย เออนั่นน่ะสิ มันทำให้งงนะ
เออเอาเอารูปเอารูปจริงตั้งไว้ข้างๆด้วยจะได้เปรียบเทียบ
ให้ดูนี่คือไซส์ใช่ไหม
เออ
ไซส์จริง
อันนี้จะตังคอร์สเหรอ
กันพอแล้วรออยู่นี่แหละไม่เป็นไร ดูว่ากี่นาที รูบิกจิ๋ว
<laughs>
มันมันจะยากกว่าเนี่ยมันไม่ยังไม่ถนัดมือ ได้สีกันแล้ว เออเก่งนะ แล้วบิดไปบิดมาไอ้สีที่ได้แล้วมันไม่มันไม่เพี้ยนเหรอ
นั่นน่ะสิมันทำทำไมมันไม่มีปนกับสีอื่นที่ แปลกจัง
ดูดิ แล้วอย่างสีเหลืองได้แล้วตอนทำไปทำมาสีเหลืองไม่หายเนาะ
นั่นน่ะดิ แปลกดีเนาะ
ถือว่าถือว่าเก่งนะถือว่า มีเออมันต้องมองดูดิสีเหลืองก็ยังอยู่นะบิดไปบิดมาสีเหลืองไม่แตกนะมันก็ยังอยู่ที่เดิม คือมันแตกแหละมันก็กลับมาที่เดิมแล้ว
ใช่คือมันเราต้องมีการแตกเพราะว่ามันอาจจะต้องเป็น เพื่อที่ให้มันกลับได้ใช่ไหม แปลกเนาะ
เออ
นี่เราเพิ่งเล่นได้กี่วันเองนะ
ดูดิเสร็จแล้วอ่ะเก่งอ่ะ
เกียร์เกียร์
โอ้เก่งมากเก่งมาก
ประมาณกี่นาทีเองอ่ะสี่สามสี่สามนาทีกว่าเอง
สี่อะ สี่
สี่เฮ้ยถือว่าเก่งนะ
โอ้เก่งดูดิทุกคนดูสิคะนี่หก
เพราะว่าพ่อพ่อพ่อทำมาสี่
หกหน้านะ
พ่อพ่อทำมาสี่เก้าปีทำไม่ได้นะ
พี่มิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ามาเล่นกันเนาะมาเล่นรูบิกกันเดี๋ยวไว้ค่อยดูเดี๋ยวไว้ค่อยดูโฟกัสทำมั่ง
สี่นาทีเองนะ เอาอันนี้กี่ลูกอะ
นะคะโฟกัส
เดี๋ยวทีหลังทำเร็วๆแล้วต้องมาสอนนะมาแข่งมาอะไรอย่างเงี้ย
ชวนทุกคนมาเล่นนี่ไงจะได้เขาเรียกว่านะใช้ฝึก
เออ ฝึก
ฝึกทักษะเออฝึกทักษะฝึกสมองประลองปัญญา <laughs> มันเป็นการแก้ปัญหา
ฝึกเออฝึกทักษะดีด้วย เดี๋ยวตอนหลังจะปิดตาทำเลย อืมอะไรลูกนี้
โอเคแค่นี้ก่อน